สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับ วันนี้มาหาใส่บ่วงหนูครับ นี่ครับ ใส่หลอดนี่ แล้วก็สีลงไปทั้งลุมหมดครับทั้งพูนครับ ใส่แบบ น้ำ คันหน้าแห้งๆนี่แหละครับ หลังนี้บ่ถือครับหลังแรก เงียบครับ โอ้ย หลุดน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ ใส่ไว้หมู่ว่านนี่ครับ หมู่ว่านผมใส่ไว้ มีช็อตเด็ดครับหมู่ว่าน ใส่ไว้ใส่ท่านนี้แล้วถือกหนูล่ะครับ โอ้ยงึดคือกันล่ะครับหมู่บ้าน เดี๋ยวครับมาลุ้นยามมื้อเช้าบัดที่นี่ ยามมื้อเช้าสิเป็นจังได ไปครับ มื้อเช้าสิเป็นจังได ถือกหนูบ่ ว่านผมใส่ถือกอยู่พูดครับไต่ปลาอ่อย เอาละครับพี่น้อง พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับถือกหนูละครับ ผมเห็น ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วครับหนูผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหนู ตัวหนูครับผมเสียเอาจังใดก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวนะครับ มันคลองหญ้า ผม หาส่วนหนูก่อนครับบัดที่นี่ อยู่เซล่ะ หาส่วนหนูก่อนครับเอาละครับได้แล้ว ได้แล้วครับนี่มาแล้วมาแล้วอุ้ย <laughs> หลุดคือเขาเอา ของหญ้าครับเดี๋ยวให้พี่น้องมึงก่อน โตหนูนี่ครับ อุ้ยตัวงามอยู่ครับเนี่ย นี่ครับแต้มแรกเข้ามาแล้วครับเสานี่ นี่ครับ หลังจากไปหาใส่หนูหน่อยไรมาใส่หนูใหญ่ลองเบิ่งครับบัดนี้ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ครับ นะครับไปลุ้นหลังต่อไปครับผมขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับบาทที่นี่ ตัวงามเลยครับ หนู บ่ขี้ลายครับตัวนี้ สวยงามครับ ไปครับไปลุ้นต่อไป ตรงนี้บ่ถือครับหลังนี่ ผมใส่ไปใส่อีกอ๋อ โอ้นี่ครับผมใส่อัดหูไว้ ตำ เข้าไปในหูเลยครับ โอ้ ถือบ่ถือ โอ้ยโอ้ยโอ้มื่นครับ หลังนี้ก็ตำครับเนี่ยพอง ถือครับ คือสีเบิดแล้วครับ เบิดแล้วครับใส่แบบจุดนี่ใส่ไป หาหลัง ได้ตัวหนึ่งครับ ครับไปจุดอื่นต่อครับบาทที่นี่ มาจุดต่อมาครับเดี๋ยวผมสีเบิ้งเนี่ยครับ เขาเจ้าเอาผึ่งนี่ครับโลนลงมาเต็ม นี่ครับผึ่ง ห้างตะกี้ผมพอไว้นะครับ บ่ได้มาเอาบ่กล้ามาเอายามมันใหม่ป้าอ้อยเขาเจ้าครับ นี่เพิ่นตัดอ้อยออกระบาดที่นี่ สิแม่น เจ้าของเพิ่นละครับ ซุ่มเพิ่นตัดอ้อยละครับ เอาละครับ ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว เดี๋ยว เห็นดินแล้วครับ โอ้นี่ครับ นี่ มันอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ งามงามงามครับตัว หุ่นครับหนู นี่จะใส่งามตัวนี้ อ้วนจำม่ำเลยครับไข่อุปุเลย อุ้ย นี่ครับ งามงามงามครับตัวหนู จำม่ำครับจำม่ำ นี่ครับ อุปุเลย ใส่งามครับ แม่ม่านบ่นี่หนูท้องไงครับ ไข่อุ้งปุ่งเลยครับ มานครับ นี่ครับตัดอ้อยออกผมมาใส่ ลุยเลาะนี่แหละครับหนู เก็บหนูกันครับบาทที่นี่ นี่ครับตัวที่สองแล้วครับ ใส่ไปนี่ นี่ครับ ข้างๆตะกี้เป็นปลาอ้อยครับ สิมาต้นน้ำมันนี่ละ ผมใส่เป็นจุดนี่สามหลัง จุดแรก ผมใส่ไว้ เขาเอิ่นไว้ไหนวะ ไว้ห้าจุดนี่สาม หลังกับถึงตัวหนึ่งครับมองนั้นห้าหลังกับถึงตัวหนึ่งโอ้ยถือว่าโอเคครับ นี่ครับ ไปครับไปรุ่นต่อไป <laughs> มานครับ เนี่ยครับแปนเอิดเตือดแล้วครับ ได้เป็นข้างๆปลาน้ำปลาอ่อยนะครับ โอ้ยสองตัวมิตรโต งามๆเลยครับมิตรบัก ใหญ่กำลังงาม รุ่นนี้แหละครับมันแสบมัน ใส่เป็นอีกลังหนึ่ง บ่ถือครับนี่ ใส่เป็นสีเลยครับห้องมันขวด ไปครับ ไปรุ่นต่อไปครับ นี่ครับห้อง นี่สิเป็นห้องเก่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวจังหน่อยมันก็มาอยู่ครับ ไปครับ นี่ครับหมู่บ้านนี่มันถึกอยู่นี่ครับถึกอยู่นี่ ใส่ท่านได้แล้ว ดินบึบบึบบึบ โอ้ ว่านกับตัวใหญ่ครับ นี่ครับ อยู่เลาะโพ่นนี่แหละ นี่มันหนูตัวเดียวนั่นปะ <laughs> ไปครับ ตำอยู่ครับ ตำอยู่ตำอยู่ ผมอยากมันตัวหน่อยอยู่ อันนี้บ่ต่ำครับ หนูตัวเดียวนั่นบ่มองนี่ นี่ครับ ใส่อัดโผงเลยครับ มันบ่ค่อยเป็นคล้องหรอกครับหนู มันมาอยู่ เคลื่อนว่าหาหม่องอยู่มีหม่องอยู่ บ่ได้ไปหากินหม่องอื่น มันก็เลยบ่ได้มีคล้องไปไกลครับ คล้องก็สิหมุนหมุนน้ำมันนี่แหละ นี่ครับ <coughs> สองโตก็ แจ่มละครับมื้อนี้ <laughs> บ้านได้อยู่หันต้นหนึ่ง เขาเอิ้นว่าไงวะ ใส่ปุ๊บ ถือปั๊บนะครับโอ้ หันน้ำก้นไวไวหลุดดิ้นดับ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  นี่ครับว่าถือครับ ข้องนี่ย่านแม่หนูตัวนี้ตัวเดียวอยู่ครับ น้ำหมูนี่ห้อยมัน ตัวใหญ่อยู่เด้อครับหมู่บ้าน บ่ธรรมดาครับ เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาคือกันครับ สองตัวแล้ว งามอยู่ เอา บ่วงวิเศษละฮะนี่ <laughs> ว่าอยู่นี่ครับ จุดนี้บ่ได้ครับ จุดนี้ใส่ไป หกเจ็ดหลังอยู่ครับ จุดนี้ จริงๆก็ได้แล้วครับเมื่อวานได้ไปแล้ว <laughs> ใส่ให้ได้แล้ว ได้ไปแล้ว เหลืออีกจุดหนึ่งอยู่หั่นครับ จุดสุดท้ายแหละครับ สำหรับบ่วงมื้อนี้ ไปครับ ผมบ่ได้ใส่หลายนะครับ ผมเขินวันนี้ ขานหาคล้องใส่ ใส่ซ้ำสิกินนี่แหละ คันมันมีมันก็ถือครับหนู เดี๋ยวผมเก็บบ่วงก่อนครับ ขานกำ ไปครับ รุ่นต่อไป จุดสุดท้ายแล้วครับ หม่องนี้ผม เป็นจังไดมาลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่ สิหมานบ่ ผมใส่ไว้ เขาถืกคู่จุดแล้วเด้อ เหลือจุดนี้เด้อ บาดที่นี่ เอ๊ะ มองเลยล่ะ เอ้า คือมีห้อยไม้ แต่ว่าบ่ได้ใส่นี่ครับ ข้อง บ่วงผม สิได้ ของแปนปานนี้ย่านแม่นหนูน้อยอยู่ครับ นั่น ผมว่าอยู่เนี่ยครับ มันตำบ่วงผมไปแล้ว ของแปนโพด นี่ครับ โอ้ ตำ ตำไปเลย เนี่ยครับ หนูน้อยมันจะตำจังซี่ สลัด บ่ถืกบ่วงง่ายๆนะครับ หนูน้อย พี่ครับ คล้อง ไปแล้วครับ บ่วงผมพุ้น หลุดแปลกๆไปเลยครับพุ้น นี่ครับ คู่หลังเลยครับ คู่หลังเลยแบบนี้ นี่ครับคู่หลังเลยวะ ทำแบบนี้ ต้องเอาสกายแล็บมาใส่ครับ เพราะว่า บ่ถือครับ ครับพูดฟ้องมัน พูด พูดครับมันจะดีดขึ้นทั้งฝ่ายจังสิครับมันสิส้นขึ้นจังสิ เห็นบ่ครับ ไอ จุดนี้บ่ถือเลย จุดนี้หนูเก่งครับหนูเก่ง หนูมันบ่ใหญ่มันเก่ง นี่ครับผมผลงาน เจ้านี่ครับ สองตัว จริงๆใส่มือนี่ใส่สาม ใส่สี่จุดครับ ถือสองจุดแต่ว่า จุดหนึ่งอ่ะผมถือแต่หมู่บ้านครับใส่ในแล้วผมถือแล้วครับเนี่ยครับ มันนี่ครับตัวงามอยู่ครับหนูสองตัวนี่ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งผมว่าย่านมันหนูหน่อยอยู่หนูหน่อยมันก็เลย ตำบ่วงดีดขึ้นเดี๋ยวผมสิ เอาสกายแล็บมาใส่ เพราะว่าบ่วงลวด มันอาจสิ บ่ได้ครับหนูหน่อย ต้องเอาสกายแล็บมาจัดการ <laughs> เดี๋ยวครับ แต่ว่า ผลงานก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ มาหาใส่หนูใหญ่เห็นคล้องหนูใหญ่เพราะว่า เขาเจ้าตัดอ้อยตัดได้หลายมือแล้วครับแต่ว่าผมก็ ซ่อมเบิ่งอยู่ครับว่า ให้มันนิ่งๆเดี๋ยวมันใส่ร่องเบิ่งครับหนูมันก็สิออกมาจากป่าอ้อยอยู่น้ำ ข้างๆนี่แหละครับมันคนบ่ ใส่กินก่อน ได้อยู่ครับวันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับอย่าลืมครับฝากติดตามช่องหากินแบบบ้านๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็สิมีคลิปนี่แหละครับ มานำเสนอเรื่อยๆช่วงนี้มันเขาเอิ้นว่าไง มันฮ้อน หาหยังก็บ่ได้นะครับ ก็หาหนูเท่านั้นแหละครับแนวมันบ่ได้ หาเงี้ยหาหยังใส่ ง่ายๆครับหากิน ใส่พอได้อยู่ได้กินครับ กดไลค์กดแชร์นำนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ